สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMart คู่สมพงศ์ตามปีนักษัตรจีน ยิ่งรักกันก็ยิ่งจะทำให้ยิ่งร่ำรวยครับ วันนี้จะมาพูดถึงนะครับปีคู่สมพงศ์ตามปีนักษัตรจีน หลายท่านที่ยังไม่รู้ว่าปีนักษัตรจีน หรือปีเกิดเราเป็นปีนักษัตรอะไรแบบนี้ก็ต้องไปหาข้อมูลกันสักหน่อยครับว่าพศเกิดเราเป็นปีนักษัตรอะไร ปีนักษัตรก็ประกอบไปด้วย 12 นักษัตรนะครับ ปีชวด ฉลูขานเถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแมวอกระกาจอกุล มี 12 ปีนักษัตร แล้วท่านผู้ฟังเกิดนักษัตรอะไร เมื่อรู้ว่าเกิดนักษัตรอะไรเสร็จ คราวนี้เดี๋ยวเรามาฟังว่านักษัตรของเราจะมีคู่สมพงษ์หรือคู่มิตรคู่ดี ที่เมื่อเราแต่งงานกันร่วมหุ้นทำธุรกิจกันเป็นเพื่อนกันก็จะมีส่วนช่วยในการเสริมดวง หนุนนำให้ชะตาชีวิตดีขึ้นในแต่ละด้านนั่นเองละครับ เริ่มที่ปีชวดกันเลยดีกว่า ปีชวดก็คือปีหนูนะครับ ตามนักษัตรจีนกล่าวไว้ว่า ปีชวดหากินเก่งปากจัดมั่งมีก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ปีเสริมดวงหรือปีที่สมพงษ์จะแต่งงานหุ้นส่วนคบหาสมาคมล้วนดีทั้งสิ้นก็คือ ปีชวดกับปีฉลูหรือปีวัวเสริมดวงการเงิน ปีชวดกับปีมะโรงงูใหญ่เสริมความคิด แล้วก็ปีชวดกับปีวอกหรือปีลิงเสริมความสุขนั่นเองครับ ถ้าคนที่เกิดปีหนูแล้วเจอเพื่อนเจอคนที่ชอบแบบนี้ก็สร้างความสัมพันธ์ไว้นะครับ เพราะตามหลักนักษัตรจีนแล้ว ปี 3 ปีนี้คือปีที่เป็นดวงสมพงษ์กับคนที่เกิดปีชวดหรือปีหนูนั่นเอง สรุปอีกครั้งนะครับ ปีชวดถูกโฉลกกับปีฉลูเสริมดวงการเงิน ปีชวดถูกโฉลกกับปีมะแมเสริมดวงความคิด แล้วก็ปีชวดถูกโฉลกกับปีวอกเสริมดวงความสุขนั่นเองละครับ ปีต่อมานะครับ คราวนี้เรามาดูปีชงกันก่อนลืมไป เมื่อกี้ปีสมพงษ์เสร็จเราต้องรู้ว่าปีหนูเนี่ยไม่ถูกกับปีอะไร ปีหนูก็คือไม่ถูกกับปีมะเมียนะครับ จะทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันเนื่องจากความคิดที่ไม่ลงรอย ควรแก้โดยการหาวัวขาวคู่มาตั้งทางทิศใต้ แก้ภัยพานได้และทำบุญกล้วย ส้มคู่ดอกรักมาถวายพระที่บ้านและพระประธานในโบสถ์เป็นการแก้เคล็ดแผ่เมตตาให้คนรักนะครับ การแก้เคล็ดเหล่านี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูปีฉลูกันบ้าง คนเกิดปีฉลูหรือปีวัว ตามปีนักษัตรจีนกล่าวว่า ปีฉลูมุ่งมั่นเอาอะไรเอาให้ได้ ไม่ยอมคน ต่อสู้จนสำเร็จ ปีที่เสริมดวงอยู่ด้วยกันดี จะแต่งงานหุ้นส่วนคบค้าทำธุรกิจมีผลประโยชน์ร่วมกัน หรือเสริมดวงก็คือ คนที่เกิดปีฉลู สมพงษ์กับคนที่เกิดปีชวดเสริมการเงิน คนที่เกิดปีฉลูสมพงษ์กับคนเกิดปีมะเสงเสริมดวงการงาน แล้วก็คนที่เกิดปีฉลูสมพงษ์กับคนเกิดปีรากา ก็คือเสริมดวงความสุขนั่นเองครับ ส่วนปีที่ห้าม สำหรับคนเกิดปีฉลูหรือปีชงกับคนเกิดปีฉลูหรือปีวัว ก็คือปีมะแม ถ้าเกิดปีฉลูมาเจอกับปีมะแม ก็จะทำให้ล้มเหลวเข้ากันไม่ได้ ควรแก้โดยการหาลูกแก้วมังกรมาไว้ในหัวนอนทางทิศตะวันออก ทำให้ความรักสว่างขึ้น และทำบุญลูกตาล ดอกมะลิ ไหว้พระขอพรเทพ ทำให้คู่รักดีขึ้น และแก้เคล็ดไปถวายแสงสว่าง ขอพรด้านชีวิตคู่ให้สดใสขึ้น ก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้นได้นั่นเองครับ ส่วนเคล็ดลับในการทำบุญพวกนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน 3. พูดถึงคนเกิดปีขาลละ ปีขานก็คือคนเกิดปีเสือนั่นเองครับ คนเกิดปีเสือ ปีที่เสริมดวงแล้วก็อยู่แล้วรวยแต่งงานหุ้นส่วนคบค้าสมาคมขอความช่วยเหลือที่เหมาะสมสำหรับคนเกิดปีเสือคือ ปีมะเมียเสริมการเงิน ปีจอเสริมความคิด ปีกุลเสริมความร่ำรวยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เกิดปีเสือหรือปีขานเนี่ยก็สมพงษ์กับปีม้า ปีสุนัขแล้วก็ปีหมู โดยปีม้าจะเป็นการเสริมการเงิน ปีสุนัขเสริมความคิด ปีหมูเสริมความร่ำรวย ปีที่ห้ามหรือชงกันก็คือ ปีวอกหรือปีลิงครับ เพราะอยู่ด้วยทำงานด้วยกันจะทำให้วุ่นวาย แล้วก็ไม่ลงรอยกัน ส่วนวิธีการแก้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ในที่นี้เขาบอกว่าด้วยการประดับรูปต้นไผ่เงิน ความร่มเย็นจะเกิด และทำบุญด้วยอักษรจีนมงคล ส้มขนุน2ผลก็จะเป็นการแก้เคล็ดได้นะครับสำหรับคนที่เกิดปีเสือนั่นเองครับ ปีเถาะครับ คนที่เกิดปีเถาะหรือปีกระต่าย ตามปีนักษัตรกล่าวว่า ปีกระต่ายใจคอกล้าหาญรักสงบ หาเงินให้ครอบครัว ปีที่เสริมดวงจะแต่งงานหุ้นส่วนธุรกิจเสริมดวงในด้านต่างๆ ที่เหมาะกับปีกระต่ายหรือปีเถาะก็คือ ปีมะแม ปีมะแมอยู่กับปีเถาะจะเสริมความสุข ปีกระต่ายเนี่ยถ้าอยู่กับปีหมูจะเสริมการเงินนะครับ แล้วก็ปีกระต่ายถ้าอยู่กับปีมะโรงงูใหญ่ก็จะเสริมความคิดนั่นเอง พูดง่ายๆว่าคนเกิดปีกระต่ายหรือปีเถาะสมพงษ์กับปีมะแมเสริมความสุข ปีเถาะสมพงษ์กับปีกุลเสริมความการเงินนะครับ ปีเถาะสมพงษ์กับปีมะโรงคือเสริมความคิด ส่วนปีที่ชงกับปีกระต่ายหรือปีเถาะก็คือปีระกาปีไก่นั่นเอง เพราะจะทำให้ยุ่งเหยิงตีกันไม่เข้าใจกันวุ่นวาย วิธีแก้ตามความเชื่อก็คือประดับด้วยกระดาษทอง รูปเจ้าแม่กวนอิม ไว้ทางทิศตะวันตก แก้เรื่องเลวร้ายให้ดีขึ้น และทำบุญโดยถวายสังฆทาน อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรให้ได้รับ และเปิดให้สมหวังในด้านชีวิตคู่นั่นเองแหละครับ ปีถัดมาครับปีมะโรง ปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ตามนักษัตรจีนก็กล่าวกันว่า มะโรงงูใหญ่มากมีบริวารจิตใจห้าวหาญภายหลังได้ดีปีเสริมดวงปีที่เป็นมงคล ปีที่จะเหมาะที่จะร่วมทำธุรกิจแล้วก็คบค้าสมาคมเสริมกันก็คือ ปีมะโรง จะเหมาะกับ ปีมะเสงนะครับ ปีมะโรงจะเหมาะกับปีมะโรงและปีมะเสงก็คือเสริมการเงินปีมะโรงเหมาะสำหรับปีชวดเสริมความคิดปีมะโรงเหมาะสำหรับปีวอกเสริมความรู้ซึ่งกันและกันและก็ปีมะโรงจะเหมาะกับปีระกาหรือปีไก่เป็นการเสริมการเงินนั่นเองละครับ โดยปีชงนะครับของปีมะโรงก็คือปีจอหรือปีสุนัขจะทำให้คุยกันไม่รู้เรื่องมีทิฐิเข้ากันยาก ก็ให้ไปทำบุญขอพรวัดชนะสงครามชนะศัตรูหมู่มารอุปสรรคทั้งหลาย ไปขอพรวันเกิดตนเองข้างขึ้น 1-15 ค่ำก็จะทำให้คลายทุกข์ได้นั่นเองครับสรุปง่ายๆนะครับคนเกิดปีมะโรงหรือปีงูใหญ่เนี่ยจะเหมาะกับคนเกิดปีมะโรงปีมะเสงเสริมการเงิน ปีหนูเสริมความคิดปีวอกเสริมความรู้และปีระกาเสริมการเงินนั่นเองครับ ถัดมานะครับคนเกิดปีมะเสงหรือปีงูเล็กตามนักษัตรจีนก็กล่าวว่าปีมะเสงงูเล็กชีวิตมีไหวพริบชอบจินตนาการหาสิ่งใหม่ๆ ปีที่เสริมดวงจะแต่งงานหุ้นส่วนคบค้าสมาคมทำธุรกิจร่วมกันก็คือ ปีมะเสงสมพงษ์ปีฉลูหรือปีวัวเสริมการเงินปีมะเสงสมพงษ์กับปีระกาปีไก่เสริมความสุขปีมะเสงสมพงษ์กับปีจอเสริมความคิด ส่วนปีที่ห้ามหรือปีที่ชงนะครับปีมะเสงจะไม่ถูกกับปีหมูจะทำให้มีปากเสียงกันไม่ยอมกันทำให้ชีวิตล้มเหลวต้องแก้ด้วยการหาแจกันแดงดอกไม้ชมพูมาวางไว้ทางทิศใต้แล้วก็ทำบุญบ้านอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรวิญญาณเด็กวิญญาณบรรพบุรุษวิญญาณเจ้าที่เจ้าทางให้คุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุขก็จะทำให้ครอบครัวร่มเย็นขึ้นนั่นเองครับไอการแก้เคล็ดเนี่ยก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต่อมาครับคนเกิดปีมะเมีย คนเกิดปีมะเมียนั้นเขาว่าวิ่งไปข้างหน้าต่อสู้ชีวิตล้มลุกคลุกคลาน ภายหลังได้ดี ปีเสริมดวงจะแต่งงานจะหุ้นส่วนจะคบค้าสมาคมทำธุรกิจก็ดีก็คือ ปีขานนั่นเองครับเสริมการเงินนะ ปีมะเมียสมพงษ์กับปีขานหรือปีเสือเสริมการเงินปีมะเมียสมพงษ์กับปีมะแมเสริมความคิดปีมะเมียสมพงษ์กับปีจอคือเสริมความรักนั่นเองครับส่วนปีที่เป็นปีชงปีห้ามก็คือปีมะเมียจะไม่ถูกกับปีหนูหรือปีชวดอยู่ด้วยกันมักทะเลาะขัดแย้ง วิธีการแก้ตามความเชื่อคือตั้งกิเลนเหยียบพระอาทิตย์จะช่วยคลี่คลายปัญหาต่างๆทำบุญด้วยการถวายต้นโพเงินโพทองคู่พระประธานก็จะเป็นการเสริมดวงชีวิตคู่นั่นเองแหละครับ คราวนี้เรามาถึงนักษัตรที่8กันแล้วครับ คนเกิดปีมะแมหรือปีแพะ ตามนักษัตรจีนกล่าวว่าปีมะแมมุ่งมั่นก้าวหน้าแต่บางคราเฉยช้าควรยึดหลักขยันจะดีปีที่เสริมดวงไม่ว่าจะแต่งงานทำธุรกิจร่วมหรือหุ้นส่วนล้วนเสริมดวงได้ดีก็คือปีกระต่ายนะครับปีมะแมสมพงษ์กับปีกระต่ายเชื่อว่าอยู่ด้วยกันแล้วจะช่วยในการเสริมความคิด ปีมะแม อยู่กับปีมะเมียหรือสมพงษ์กับปีมะเมียเชื่อว่าจะอยู่ด้วยแล้วก็จะรวยครับปีมะแมสมพงษ์กับปีกุลเชื่อว่าอยู่ด้วยกันก็จะเสริมการเงิน ส่วนปีที่ชงหรือปีที่ห้ามนะครับก็คือปีฉลูจะไม่ถูกกับปีมะแมมักจะเป็นศัตรูกันเนื่องจากอารมณ์แรงทั้งคู่ควรหารูปปั้นม้าบินมาประดับทางทิศตะวันออกเรื่องร้ายจะกลายเป็นดีและควรทำบุญด้วยช้างคู่ถวายพระพรหมเอราวัณจะทำให้อยู่คู่กันได้เป็นอย่างดีนั่นเองล่ะครับ สรุปอีกทีนะครับคนเกิดปีมะแมปีแพะสมพงษ์กับปีกระต่ายเสริมความคิดปีมะแมสมพงษ์กับปีมะเมียอยู่ด้วยแล้วรวยปีมะแมสมพงษ์กับปีกุลอยู่ด้วยแล้วก็จะเป็นการเสริมดวงการเงินนั่นเองล่ะครับ ปีวอกนะครับต่อไปคนเกิดปีลิงตามนักษัตรจีนก็กล่าวว่าปีวอกเจรจาดีสิริตกที่ปากมักเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป ปีที่เสริมดวงแต่งงานคบหาทำธุรกิจนะครับเสริมดวงได้แก่ปีวอกสมพงษ์กับปีชวดหรือปีหนูนะเสริมการงานปีวอกสมพงษ์กับปีมังกรปีมะโรงเสริมการเงินปีวอกสมพงษ์กับปีมะเสงเสริมความคิดส่วนเป็นปีที่ปีชงปีที่ไม่ดีสำหรับปีวอกก็คือปีขานนะครับ ปีวอกหรือปีลิงไม่ถูกกับปีขาลหรือปีเสือ เชื่อว่าจะมีทิฐิทั้งคู่ มักมีปากเสียงแล้วก็วุ่นวายนั่นเอง วิธีการแก้ก็คือเอาแจกันขาวดอกไม้แดง9ดอกไว้ทางทิศใต้จะทำให้คลายทุกข์และทำบุญด้วยการบูชาพระประจำวันเกิดทั้งคู่เสริมดวงคู่อธิษฐานให้คลายทุกข์ก็จะดีขึ้นนะครับวิธีแก้นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเป็นข้อมูลที่เอามานะครับ ต่อมาครับ คนเกิดปีระกาหรือปีไก่ตามนักษัตรจีนกล่าวว่าปีระกาปากเจรจากล้าแต่พอทำจริงทำไม่ได้นะปีที่เสริมดวงคือจะแต่งงานคบหาหุ้นส่วนสมาคมปีระกาจะเหมาะกับปีฉลูเสริมการเงินปีระกาเหมาะกับปีมะเสงเสริมการงานปีระกาเหมาะกับปีมะโรงเสริมความรักนั่นเองครับส่วนปีที่ชงกับปีระกาปีไก่คือปีกระต่ายหรือปีเถาะอยู่ด้วยกันทะเลาะมีแต่ปัญหาเรื่องอารมณ์ควรหารูปปั้นนาคราชไปตั้งทางทิศตะวันออกจะทำให้ปัญหาด้านอารมณ์นั้นคลี่คลายและทำบุญไหว้เจ้าแม่กวนอิมขอพรด้านชีวิตคู่ก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองล่ะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าวิธีแก้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นักษัตรต่อมาครับก็คือปีจอหรือปีสุนัขนั่นเอง ตามนักษัตรจีนก็กล่าวว่าปีจอตกฝีมือยอดเยี่ยม เจรจาเป็นเอก เป็นที่พึ่งของคนอื่น ปีเสริมดวงจะแต่งงานคบค้าสมาคมทำธุรกิจหุ้นส่วนนะครับ คนเกิดปีจอหรือปีสุนัขสมพงษ์กับปีขานปีเสือเสริมการงาน ปีจอสมพงษ์กับปีเถาะเสริมความคิด ปีจอสมพงษ์กับปีมะเมียม้าเสริมความสุข ส่วนปีที่ห้ามหรือปีที่ชงกับปีจอก็คือปีมะโรง อยู่ด้วยกันมักจะไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับ วิธีการแก้ก็คือหารูปปั้นเทพเจ้าความรัก เจ้าแม่กวนอิมพระพิฆเนศมาตั้งหันไปทางทิศตะวันออก จะทำให้ความทุกข์ร้อนคลายลง หรือทำบุญโดยนำเทียนไปให้เจ้าอาวาสปลุกเสกให้รักกันแล้วมาไว้บนหิ้งพระก็จะเป็นการดี วิธีการแก้นี่เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะครับ เป็นข้อมูลที่นำมา แต่ที่สำคัญก็คือคนเกิดปีจอสมพงษ์กับปีขาน เสริมการงาน ปีจอสมพงษ์กับปีเถาะเสริมความคิด ปีจอสมพงษ์กับปีมะเมีย เสริมความสุข ปีจอไม่ถูกกับปีมะโรง เพราะจะอยู่แล้วไม่เข้าใจกันนั่นเองครับ คราวนี้เราก็มาถึงนักษัตรสุดท้ายกันแล้ว ปีนักษัตรจีนสุดท้ายก็คือปีกุลหรือปีหมู ตามนักษัตรจีนกล่าวว่า ปีกุลชอบหากินวิ่งเต้นใช้ปากรักบ้าน ต่อไปได้ดีเพราะขวนขวายนะ ปีที่เสริมดวง แต่งงานทำธุรกิจหุ้นส่วนช่วยเหลือ เสริมดวงของปีกุลหรือปีหมูคือ ปีกุล สมพงษ์กับปีขานก็คือปีเสือคบแล้วรวยนะครับ คนเกิดปีกุลสมพงษ์กับปีกระต่ายเสริมการเงินหรือปีเถาะนั่นเอง ปีกุลเสริมดวงหรือสมพงษ์กับปีมะแมปีแพะเสริมความคิด ส่วนปีที่ห้ามหรือชงกับปีกุลคือปีงูหรือปีมะเสงอยู่ด้วยกันแล้วก็วุ่นวายไม่ยอมกันเป็นศัตรูกันแบบนี้ครับ ควรแก้ด้วยการมีรูปปลาดอกบัวติดผนังทางด้านทิศเหนือจะคลายทุกข์หรือทำบุญปล่อยสัตว์ลงน้ำบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมก็จะทำให้ร่มเย็นเป็นสุขครับ ก็ต้องบอกว่าวิธีแก้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นการนำข้อมูลมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสรุปอีกครั้งก็คือปีกุลปีหมู สมพงษ์กับปีขานรวย ปีกุลปีหมู สมพงษ์กับปีเถาะเสริมการเงิน ปีกุลกับปีกุลสมพงษ์กับปีมะแม่เสริมความคิดนะครับ ส่วนปีกุลจะชงหรือไม่ถูกกับปีมะเสงหรืองูเล็กนั่นเอง เป็นไงบ้างครับสำหรับปีสมพงษ์ตามนักษัตรจีนนะ เชื่อว่าถ้า เป็นความเชื่อนะครับว่าถ้าเกิดปีที่ถูกโฉลกกันมาอยู่ด้วยกันแล้ว ยิ่งรักกันก็จะยิ่งทำให้รวย ยิ่งอยู่ด้วยกันแล้วก็ยิ่งมีความสุข หรือยิ่งอยู่ด้วยกันแล้วก็จะเป็นการเสริมความคิดที่ดีนะครับ เชื่อว่าถ้าใครที่ดวงคู่สมพงษ์กันตามปีนักษัตรแล้วก็ จะมีลักษณะนิสัยบางอย่างที่เข้ากันได้นั่นเอง ส่วนปีที่ชงก็จะมีนิสัยบางอย่างที่ไม่ค่อยเข้ากันนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ลองดูนะครับว่าปีเกิดเราเกิดสมพงษ์กับปีนักษัตรอะไรแบบนี้ แล้วก็ลองไปเจอลองคุยเป็นเพื่อนเป็นอะไรกัน ก็เดี๋ยวก็รู้กันครับว่า มันเหมาะกันจริงไหม เพราะจริงๆแล้วปัจจัยที่จะทำให้ความเข้ากันได้มันเกิดขึ้นจากหลายปัจจัยนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยตามความเชื่อตามแบบนักษัตรจีนนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับคู่สมพงศ์ตามปีนักษัตรยิ่งรักยิ่งรวย
ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMart สะกดง่ายๆนะครับ VZMart สามารถค้นหา ได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ